ที่สระแก้วนะครับจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่อรัญญประเทศนะครับบรรยากาศการเข้าออกก็เรียกว่าน้อยกว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาหลังจากเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยตรวจเข้มมากขึ้น แล้วก็มีมาตรการของกองกำลังบูรพาที่สกัดไม่ให้คนไทยเนี่ยข้ามไปทำงานที่บ่อนคาสิโนแล้วก็สถานบันเทิงที่ฝั่งปอยเปตนะครับแต่ว่าปรากฏก็ยังมีบางส่วนครับบางส่วนที่ลักลอบข้ามแดนโดยใช้ช่องทางธรรมชาติทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศแล้วก็ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบูรพาก็ได้มีการจัดกำลังเดินเท้าลาดตระเวนตรวจเข้มนะครับเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนที่ผิดกฎหมาย และแม้ว่าด่านพรมแดนไทยกัมพูชาจะมีความตึงเครียดนะแต่ว่าที่ด่านถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเมื่อวานนี้ก็เห็นมีความเรื่องของการมีน้ำใจนะครับมีการเปิดประตูใหญ่ชั่วคราวเพราะว่า
ค่ะ
ต้องมีการนำตัวชาวกัมพูชาที่ได้รับบาดเจ็บต้นไม้ล้มทับที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกลับประเทศนะครับญาติของคนเจ็บก็ยกมือไหว้เจ้าหน้าที่ไทยทั้งน้ำตาเลยขอบคุณในความมีน้ำใจนะครับ
ค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กที่คลองใหญ่จังหวัดตราด รถบรรทุกก็มีทั้งอาหารสดอาหารทะเลยังคงจอดรอคิวผ่านด่านเข้าไปยังพื้นที่จังหวัดเกาะกงของกัมพูชาเป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นผลจากที่ทางฝั่งโน้นเนี่ยไม่อนุญาตให้พืชผักผลไม้เข้าประเทศทำให้ชาวกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดพระตะบองบางส่วนก็ได้รับผลกระทบกันไปด้วยครับ
ฝั่งนู้นเขาไม่ให้เอาผักเข้าพืช เกษตรเข้า
ใช่ครับ
แล้วหลังนู้นเอาที่ไหนมากินกันล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่มีกิน
<laughs>
เขาปลูกเขาไม่ได้ปลูกผักอะไรกันใช่ไหม
ก็พูดกันครับ
ปลูกแล้วแต่น้อย
ครับ แต่ อันนี้ก็ไม่รู้จะประมาณรู้ไม่ได้ครับไม่รู้จะทำยังไง
น้อยเนาะ เหรอ เหรอแล้วแล้วถ้าเขาปิดด่านเลยจะทำไงกัน
ก็ ก็ตอบไม่ได้ครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
ตอบไม่ได้ ไม่อยากให้ปิดเนาะ
ครับ
ส่วนกรณีของชาวบ้านครับในพื้นที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดได้ยินเสียงปืนหลายนัดบริเวณเขาบรรทัดชายแดนไทยกัมพูชาคืนวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเรื่องนี้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดยืนยันว่ามีการยิงปืนจริงเป็นการยิงโดรนนะครับที่บินอยู่บนท้องฟ้าจำนวนหลายลำ โดยไม่ทราบว่าเป็นโดรนของฝ่ายใดส่วนเสียงปืนที่ได้ยินมาจากฝั่งกัมพูชาไม่แน่ชัดว่าหน่วยใดเป็นคนยิงครับฝากขอความร่วมมือประชาชนชาวบ้านในพื้นที่งดถ่ายภาพการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็กำลังพลไปประจำตามจุดต่างๆแล้วนำไปลงโซเชียลเพราะว่าจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้พิกัดของเราครับ
อืม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ